안 녕 하 세 요 พวกเราสามหมี Channel
안 녕 하 세 요 พวกเราสามหมี Channel ก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่เพลงของใครออกคะ
พีพีกิตใช่ไหม
เย้
แต่ไม่ได้ติ่งกับเขา
ก็ <laughs> ชวนน้องมาดู ก็คือวันนี้เพลงของพีพีออกแล้วนะคะ ก็เลยชวนน้องมาดูกัน เดี๋ยวเราจะไป react เพลงเลยนะคะ เพลงนี้ก็ได้พี่อเล็กธีรเดชมาเป็นพระเอก เอ็มวี
นะ
ด้วย ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ติ้ง
ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละเนาะ
กลุบกลุบ
เสียงดัง
อุ้ย
อุ้ยไฟ
โอ้โห
อุ้ยเสื้อน้องขนลึกมากอุ้ยเราใส่เสื้อเหมือนน้องแหละสไตล์เดียวกัน
เสื้อ อุ้ย เอาว่ะ
โอ้ยเซ็กซี่หนึ่ง
อ้าวรูปหาย
อ้าว
อุ้ยแบบคอแบบดีเนาะ
แท็กทูดีเนาะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
อเล็กหล่อมากอุ้ยเราดูน้องดิ
หล่อมาก อุ้ยเฟียดมากตาด
อเล็กหล่อมาก
เออ
เออ
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ย
เอ้าลืมใส่เอ้า
เฮ้ยช็อตนี้คือแบบ my god หน้าอีกนิดเดียวอ่ะทุกคนอีกนิดเดียว
ใจมันมี
เอ้ยแบบช็อตนี้คือแบบโอ้ยเขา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 ของคอกันค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
sis
โอ้ยก็กรุบแหละ
อ่า
อืมแถวนี้
แคมปิ้งเบา
โอ้กางเกงอุ้ย
ๆอุ้ยอะไรก่อนอุ้ยน้องมีไฟตรงนี้กับตรงนี้เหรอ
ใช่
สามจุดเอ้ยดูปากดิ
แบบสวยจัง
เออหน้าคือ
แล้วแบบแทททูดีมากเลยอ่ะ
เออแล้วแบบโครงหน้าน้องสวยมากเลยอะ
ส่งเสริมเออ แกเมื่อกี้เห็นกางเกงแบบแบบมันใช่กางเกงหรือเปล่า
ใจเย็น
โอ๊ยอุ้ยขนลุกโอ๊ย
เสียงดัง
โอ๊ยทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี่ไม่ได้ติ่งแต่ทำไมเขิน
อย่าดมกูอยู่ไหนวะ
หมามีไปแล้วหมามีพีพีไปแล้วจ้ะ
เฮ้ย
อุ้ยแต่น้องหูแดงจ้าแต่แบบเล่นแบบอุ้ยดูสายตาทั้งสองคนดิมันฟินเนาะ
เอ อวิ แล้วฉันฉันก็เขิน วิพี่อเล็กสายตาหน้าเขินโอ้ย
อุ้ยแอคทูกรุบกรุบ
โอ้อูกางเกง
ห
โอู้
แตกต
เครียดเลยกู
ู my god ยาวมา
อุ้ยยาวไปถึงเอวเลยอ่ะ
ก
อุ้ยมันมันส่งเสริมให้แบบดูเซ็กซี่ขึ้นเนาะ
ใช่ มันเป็นเหมือนแบบโซ่ป่ะ เหมือนน้องจะพูดประมาณว่าโซ่ที่แบบโดนล่ามไปหรือเปล่าเอออารมณ์แบบกูมีเจ้าของแล้วนะอะไรเอ
เอ ออุ้ย เอ้ย อ่า
ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แล้วดูกางเกงยั่วมากโอ้โอ้โหอืมคนลุกเอออุ้ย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 เซ็กซี่มาก
อุ้ย อุ้ยทำไมน้องสวยอย่างนี้วะ
เนาะสวยมากเลยอ่ะ
อ้าวผู้ชายเทเหรอ เอาผู้ชายหาย
อ้าว เทลูกฉันเหรอ
เอา
เธอได้แล้วเธอทิ้งอ้าว
เอา ไปเอากระชนีเฉยเลยจ้าแม่
อ้าวเธอได้ลูกฉันแล้วทิ้งเหรอโอ้โหชุดอะไรเนี่ยเจ้าหญิงโอ
โอ้้
<laughs> ฉันเอฟกางเกงตัวนี้ออกได้ไหมเอฟกางเกงตัวนี้ต่อ
เอวบาง โอ้ my god
โอ้โห
อุ้ยน้องสวยมาก ก็คือเอาไหมพรมมาตัดจ้ะแม่ ก็คือน้องเซ็กซี่มาก
อืมโอ้โหยั่วมาก
บิลกินตายหรือยัง
<laughs>
โอ้ my god เซ็กซี่มาก
โอ้โห
เอวเล็กมาก
เอวเล็กมากแล้วแบบขอดโอ้ย
เออทำไมเอวเล็กขนาดนี้
หุ่นนางสวยอ่ะโอ้ย perfect โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ย
เอา
อะไร แต่หน้าน้องสวยมากเลยอ่ะน้องคือสายตาสวยแล้วแบบเขาเล่นกันดีเนาะเออ
เออ ดื้อเนาะ
อ่า how you like it ตอนแรกอ่าน
ถูกแล้ว how
how you like that
<laughs> ใช่ว่าเอ้าพี่พีเออพี่พีจะมาเต้นเหรอ
<laughs> you like that ไปเลยสิจ้ะแม่
<laughs> How you like that ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยจะเป็นโรเซ่หนึ่งเด็
เออฮัลโหลสิอุ้ยแต่น้องสวยมา
เนาะ
ก
สวยมากแล้วเพลงเพลงดีมากเลยเหมาะเหมาะกันอุ้ยแม่แอบมีท่าเต้นเลยนะดาว ติ๊กต็อก แบบเราว่าไงล่ะ
เออ
เออ เออเจอกัน
เอาว่ะ
<laughs> ดีมากดีทั้งเพลงทั้งคนแล้วก็พระเอกก็ดีแต่ว่า
จริง
เทเหรอ <laughs> ผู้ชายผู้ลายชุยเทหรือเปล่านี่
อุ้ยแต่แบบ แต่ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ก็ไปดูนักนักสืบด้อม
<laughs> ไม่รู้อ่ะ เออ ไม่รู้แต่ตอนจบแต่เขาก็อยู่ด้วยกันปะ
อืม เนาะ
หรือน้องทำเป็นแอบแอบหาผู้ไม่เจอแต่จริงๆคือแบบฉันรู้อยู่แล้วอย่างนี้หรือเปล่า
แต่จริงๆอีชะนีนั่นน่ะคือแม่ <laughs> แม่ผู้ชาย
เอออุ้ยแต่แม่สาวไปนะ
<laughs> แม่ไม่รู้ตั้งแต่สองขวบ
ฮะ
เอาไม่ใช่
เป็นเมนแล้วเหรอ
เอาลืมใส่แว่นเลย
เอาไปหมดแล้วจ้า สติมามีพีพีไปหมดแล้วจ้า
ไม่ไหวแล้ว คือดี คือตาร์
ส่วนตัวคนแบบคนนอกด้อม
คนนอกด้อมค่ะ
ไม่ได้ดูไม่เคยไม่เคย ไม่ค่อยได้ตามผลงานน้องแต่ฟังเพลง แล้วแบบ เออ ก็มาดูแต่ว่าน้องสวยแบบสวยมาก ลูกสาวแบบลูกสาวมากอ่ะ สวยมากเออ
เนาะ
แล้วอะไรก็คือหล่อแล้วแบบเขาสื่อเขาสื่อกันทางสายตาแก
เออ แล้วมันเขินอ่ะน้ำมันน่าเขิน
เออ
คนดูแม่งเขินละกูไปหมดแล้ว
เออ คือมันแบบสายตาคือแบบ เฮ้ย มันแบบ อินเกิน
เออ
อินเกิน อ่าบิวกินว่ายังไงคะบิวกิน
วิวกินว่าไง
เออ อุ้ยแต่ว่าดี
ชอบอ่ะ
อุ้ยแต่ชอบ Take Two มากเลย
เนาะ
มันเหมือน
เนาะ
มันเหมือนสื่อว่าแบบ เหมือนแบบฉันแบบ ฉัน
เออเออฉัน
ฉันรักคุณน่ะ ต่อให้คุณจะไปมีเขาฉันก็รักคุณหรือว่าน้องอาจจะไปเป็นมือที่สามหรือเปล่า
เออฉันเป็นของคุณคนเดียวนะ อ่ามือที่สามแล้วหนึ่ง
ก็แบบ เอาก็ผู้ชายเหงาก็มาหาเรา
อา
เอ่อ
ก็ไม่ได้ซีเรียสป่ะ
เออ
ดี เพลงก็ดีเนาะ เพลงนะเหมาะกับน้องมากเลยอะ
ใช่
ชอบลงตัวที่สุดทุกคน
ใช่
มันดีมากมามีรักหนู
ก็คือทำยาหมองหกไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อย
<laughs>
ก็คือเปื้อนนี้ด้วยจ้ะหกโผล่ตรงนี้เลยจ้ะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ฝากผลงานน้องพีพีด้วยนะคะกับเพลง
โอเค ใช่ค่ะ <laughs> ต้องอ่านสิ
How You Like It เพราะจะอีนี่จะอ่าน
เออ
How You Like ได้ตลอดเลย
<laughs> ต้องแบบอ่ะเออ
อ่ะ ฝากผลงานน้องด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปกดฟังน้องเยอะๆนะคะ
ครับ ใช่ ฝากปั่นวิวให้น้องด้วยนะคะ อย่าลืมไปดู ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปเชยไปชิมผลงานน้องสักนิดนึงแล้วจะติดใจออกไม่ได้เออโดนยายแมว โดนยายแมวความตะบกตะปบ
แต่ดีจริงนะแก มันดีจริง
จริง มันดีมากเลยอะ
อ่า
ก็ฝากทุกคนติดตามน้องด้วยนะคะ PP krit ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปแล้วเนาะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์
กด subscribe
อ่าแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะวันนี้
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะ
กิ้ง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 โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันแล้ว
โอเค
โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
ตึง
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า
ดีใจค่ะคุณผู้ชม ลงหมดเลย
มัมมี่
ถ้าเธอไม่รีบร้อนจะอยู่กันได้ไหม
หมามีพีพีเป็นบ้าแล้วจ้ะ หัวเราะก็เกิดแล้วเป็นสติแตก
เป็นบ้าสติแตก